ครับสวัสดีครับช่างเกียร์ครับวันนี้เราก็มีไรมาเข้ามาหนึ่งคันนะครับ อันนี้ผมก็จะมาถ่ายภาพให้ลูกค้าดูก่อนนะครับว่ารถมีอาการอะไรบ้างเป็นแบบไหนนะครับผมมาเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทกันนะครับ โอเคอันนี้มีควันออกนะครับ ควันไหล โอเคครับควันออก อย่างนึงคือเสียงคลัตช์ดังนะครับพี่อันนี้ มาถ่ายใกล้ๆดูว่า อันนี้เสียงคลัตช์กับก้อนดังนะครับเดี๋ยวต้องถอดดูนะครับผม โอเคครับหลักๆก็มีประมาณนี้อันนี้ลูกค้าเขาบอกว่า ให้ถอดเช็คอ่ารูน็อตต่างๆในเครื่องนะครับรูน็อตหลวมน้ำมันเครื่องรั่วอะไรแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาถอดกันโอเคครับวันนี้เราก็มาอ่าให้ดูฝั่งคลัตช์ของเวฟร้อยยี่สิบห้าคันสีเทานะครับผมโอเค สิ่งที่ต้องเปลี่ยนเลยคือตัว เจ ดี นะครับผมเพราะว่าเขาอันนี้เขาเชื่อมล้างกลึงหน้ามาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าหน้าสัมผัสของคลัตช์นะครับทำให้คลัตช์เสียง่ายนะครับผมเพราะว่ามันเป็นหลุมเห็นไหมครับ เป็นหลุมนะครับผมถ้าหน้าหน้าสัมผัสคลัตช์ไปจับเนี่ยครับทำให้ก้อนคลัตช์เสียง่ายนะครับโอเคครับแล้วก็อ่าอันนี้ตัว เขาเรียกฐานฐานคลัตช์ก้อนนะครับผมอันนี้เป็นของเทียมนะครับไม่ดีนะครับผมเพราะว่ามันหลวมง่ายนะครับของแท้ดีที่สุดนะครับพี่ นี่นะครับเนี่ยหลวมทุกตัวเลยนะครับผมนี่หลวมอย่างนี้ทุกตัวเลยนะครับนี่ หมุนได้หมดเลยนะครับผมนะครับพวกเนี้ยมันโยนไม่ได้เลยหมุนไม่ได้เลยนะครับถ้าหมุนได้มันจะดังก๊อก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 นะครับผมโอเคครับแล้วก็แผ่น เนี่ยครับแผ่นก็ทำให้ลื่นได้นะครับผมพวกนี้ตัวจานมันสึกด้วยนะ นะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวจัดการให้ลูกค้านะครับแล้วก็ตัวลูกยางคลัตช์ต่ำก้อนอันนี้เราก็ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันแบนหมดแล้ว นะครับเสื่อมสภาพนะครับโอเคแล้วก็ในเรื่องของควันออกนะครับ ในเรื่องของควันออกนะ
ไปหายเคจริงนะ แค่ปูมันรู้มากจริงนะเว้ย อ๋อหายเคก็ไปหา
นี่นะครับมันแหวนมันห่างนะครับผม นี่นะครับ แหวนห่างนะครับห่างมากนะครับผมอันนี้ก็ทำให้ควันออกควันไหลนะครับผม โอเคครับเบื้องต้นก็มีประมาณนี้แล้วก็แข้ง นะครับ อันนี้ลูกค้าก็สั่งเช็คให้หน่อยนะครับน้ำมันเครื่องรั่วนะครับอันนี้มีรอยเชื่อมมาแต่รูมันแบนรูมันมีเหมือนรอยร้าวรอยแตกไปนิดนึงนะครับอันนี้ก็ต้องแก้ไขเชื่อมใหม่นะครับแล้วก็ตรงนี้ ยังไม่ได้ขูดกาวออกนะครับว่ามันรั่วตรงไหนอะไรยังไงอันนี้เราก็เหมาให้ลูกค้านะครับโอเคครับผม ก็จะมารีวิวร้อยยี่สิบห้าคันสีเทานะครับผมที่ลูกค้ามาจากแปดริ้วเนาะคันนี้โอเคครับอันนี้ก็ลูกค้าสั่งผ่าเครื่องฟิตใหม่นะครับผมอันนี้ก็ถ่ายรายละเอียดอันนี้ลูกค้าขอความสะอาดนิดนึงนะครับผมก็อันนี้เรื่องความสะอาดเนี่ยผมก็ยิงทรายแถมให้นะครับก็เหมาเหมาให้ลูกค้าไปนะครับผมอันนี้ลูกค้าก็ทำหมดหลายตังค์อยู่โอเคครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงนะครับ โอเคครับคันนี้ก็เป็นลูกห้าหกนะครับผมวาล์วลูกค้าทำมาแล้วลูกลูกค้าทำมาแล้วนะครับอันนี้ก็ผมมาจับฟิตใหม่นะครับผมโอเคก็เสียงก็ประมาณนี้ไม่เบาดัง นะครับผม ก็ได้เงียบๆแบบนี้เลย ของพี่มาร้อยสิบห้าหนาเกินสุด
จะเดินบางไม่ค่อยอยู่นะพี่นะ
ใช่ครับมันมันผมลองแก้ไขแล้วไม่ไม่ได้จริงๆ
ไม่ไป
นี่ไอ้พวกพวกนี้ก็เป็นถุงอะไหล่แท้ผมก็เก็บไว้ให้ดูนะครับ ลูกชิ้นที่ที่เกิดว่าถ้าตัวไหนที่ว่ามันมันต้องเน้นเป็นแท้อะไรเงี้ยผมก็ใส่เป็นแท้เลย นะครับถ้าชุดไหนที่ว่าเออมันมันเป็นโรงงานเงี้ยผมก็เก็บของมาให้ดูด้วยนะครับไอ้พวกก้านเนี่ยผมก็ใส่เป็นโรงงานให้นะลูกปืนข้อนี่เป็นแท้ศูนย์นะครับผมสองลูกนะครับแล้วก็พวกโซ่เราลิ้นก็เป็นเป็นแท้โรงงานนะครับพวกลูกยางคาสามก้อนอะไรเงี้ยแล้วก็ของพี่อ่ะผมของของพี่มันหลวมเนาะทีนี้ผมเลยย้ำแล้วก็เชื่อมใส่เข้าไปมันดังดังกว่าอันแท้ที่ผมใส่ให้ใหม่ก็เลยว่าเออเดี๋ยวใส่อันนู้นไปแต่ฐานฐานของผมตรงเนี้ยมันสึกนิดนึงเพราะของใหม่เบิกมันหมดนะครับก็เลยไม่ไม่ได้เปลี่ยนแล้วก็ลูกเร่งคาบูเนี่ยของพี่มันเทียมเลย เดินเดินสโลแบบขี่ไม่ค่อยดีครับมันไม่ป๊อตอ่ะ ก็เลยลองเอาลูกเร่งแท้ใส่ก็ขี่ได้ดีนะพวกแผ่นคลัตช์นี่ผมก็เปลี่ยนให้นะครับก็ของพี่มีเพิ่ม เจ ดี ตัวเดียว ตัว เจ ดี ตัวนี้ตัวเดียวเนาะโอเคครับ